สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยมาชวนทำ vegan honey นะคะ หรือน้ำผึ้งสำหรับคนที่ทาน vegan นะคะ ก็คือไม่ได้ทำจากผึ้งนะคะ เพราะว่า vegan เนี่ยจะกินน้ำผึ้งไม่ได้นะคะ โอเคไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะใช้น้ำตาลอ้อยนะคะสองถ้วยตวงนะคะ เราจะใช้น้ำตาลอ้อยที่ไม่ได้ขัดสีนะคะสองถ้วยตวงค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำแอปเปิลนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ถ้วยตวงนะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะมีน้ำแอปเปิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งจะแพงกว่า แล้วก็ซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต แต่เผอิญพี่ก้อยไม่ได้ออกไปนะคะ ก็เลยซื้อท็อปแถวบ้านนะคะ เป็นมาลีน้ำแอปเปิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนกันค่ะที่เราจะใช้น้ำแอปเปิลเพราะว่ากลิ่นของมันจะใกล้เคียงกับ กลิ่นของน้ำผึ้งแล้วก็กลิ่นของเมเปิลไซรัปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำเลมอนนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาไปตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟที่ให้เดือดเลยนะคะ ให้ความร้อนสูงเลยนะคะ ให้เดือดแบบให้ละลายนะคะ แต่ว่าเราต้องคอยคนอยู่ที่หน้าเตาเสมอนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ นี่ค่ะ ให้มันเดือดแบบนี้นะคะ เมื่อเดือดได้สักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้ว เราค่อยเบาไฟนะคะ เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้ค่ะเคี่ยวให้มันมีฟองแบบนี้นะคะ เราจะเคี่ยวที่ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไฟอ่อนนะคะ เป็น สามสิบนาทีนะคะ ใส่หลับเลยอะ นี่คือไฟแบบว่าเบาไฟแล้วนะคะ เบาไฟให้มัน ขึ้นฟองอย่างนี้นะคะ มันก็จะเริ่มเหนียว ปิดเตายกลงแล้วนะคะ รอให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ขวดโหลที่เรามีอยู่นะคะ อันนี้พี่ก้อยใส่ขวดโหลนี้แล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะน้ำผึ้งสำหรับสาย vegan นะคะ สูตรนี้นะคะ พี่ก้อยได้มาจาก TikTok นะคะ ชื่อว่า Summer Storm นะคะ พอดีพี่เห็นก็เลยนึกละอยากลองทำนะคะ ทำง่ายๆมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เก็บไว้ทานทาขนมปังนะคะ หรือจะใส่กาแฟ สำหรับคนที่ ใกล้เทศกาลกินเจแล้ว แล้วก็กินแบบนี้ได้นะคะ vegan ค่ะ โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ